รายงานจาก BBC ล่าสุดนะครับออดกินวิตอนตี 5:50 นาทีนะ สถานการณ์ที่ลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียยังตึงเครียดนะครับ ก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงนะครับทรัมป์รัฐบาลกลางใช้คำว่าจลาจลเลยนะครับ เกิดการเผาจุดต่างๆเนี่ยและปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ที่เข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ immigrant แล้วก็พูดง่ายๆว่าเป็นนโยบายของทรัมป์ที่ให้เจ้าหน้าที่ ICE นะครับหรือว่า ICE หรือว่าตม.ของสหรัฐที่นั่นนั่นแหละ เข้าไปจับกลุ่มผู้ที่เข้าเมืองผิดกฎหมายตามนโยบายนะครับทั้งที่หลายคนไม่ได้มีประวัติอาชญากรรมแต่อย่างใด และก็เลยเกิดการปะทะเกิดการประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อตลอด 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามีการสั่งกองกำลังป้องกันชาติจากส่วนกลางนะ เข้ามายกระดับการเข้าควบคุมสถานการณ์ก็มีการปะทะกัน นะครับมีรายงานบาดเจ็บนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าสถานการณ์ยังคงคุกรุ่นนะครับ เช้าวันนี้บ้านเราเนี่ยอยู่ในช่วง ค่ำๆบ้านเขาแล้วนะครับ ช่วงเย็นค่ำบ้านเขาเนี่ย ปรากฏว่านี่เป็นพาดหัวจาก BBC นะครับ Hundreds of Marines sent to LA area to help Federal response to immigration protest นี่คือด้านล่างท่านผู้ชมไหมครับ นี่เป็น Marines ก็คือ การยกระดับ นะครับ โดยมีการ confirm จากเพนทากอนกระทรวงกลาโหมสหรัฐว่า มีการยกระดับ ปฏิบัติการ จากเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางก็คือนาวิกโยธินนะครับ ซึ่งหลายคนที่ไม่ทราบเนี่ยปรากฏว่านาวิกโยธินเนี่ยเป็นหนึ่งในเหล่าทัพนี่แหละครับ เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษ ที่ไว้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายนะครับ การรบในต่างประเทศนะครับ แล้วแน่นอนแหละครับ ปฏิบัติการนี้ confirm เพนทากอน confirm ว่ามีการส่งเข้ามาร่วมปฏิบัติการกับกองกำลังป้องกันประเทศ รอบนี้ 700 นาย กองกำลังป้องกันประเทศเนี่ยมา 2,000 นายจากส่วนกลางรอบนี้มา 700 ชุดที่เห็นนี่คือชุดนี่แหละครับนี่ฮะชุด Marines เนี่ย ดังนั้นเนี่ยล่าสุดนั้น BBC รายงานว่าสถานการณ์ยังคงตึงเครียดและก็คุกรุ่นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะย่าน downtown นะครับ เป็นการชุมนุมประท้วงใหญ่ ที่ เกิดขึ้นจากนโยบายของทรัมป์โดยตรงรอบหนึ่ง เดี๋ยวจับตาดูว่าจะลุกลามไปยังพื้นที่อื่นหรือไม่นะครับ น่าสนใจในเรื่องนี้ นะครับ แล้วปรากฏว่าล่าสุดทรัมป์ไป โพสต์ใน X บอกว่านี่คือปฏิบัติการที่ถูกต้องแล้วนะครับ ด่ากราดไปยังผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับว่าไร้ประสิทธิภาพ นี่เป็นข่าวคราวที่เกิดขึ้นในช่วงตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาในบ้านเรา แล้วก็ช่วงกลางวันของบ้านเขา